สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่จะมาแนะวิธีการปรับดวงแก้เคล็ดดวงการเงิน เสริมโชคลาภเสริมบารมีเสริมเงินทอง ใครที่มีหนี้สิน ต้องการที่จะปลดล็อกชีวิตปลดล็อกทางการเงิน มาแก้ดวงชะตาทำอย่างไรกันได้บ้างนะคะ คลิปนี้เป็นวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงของคนวันอาทิตย์นะคะ สมัยนี้คนค่อนข้างมีปัญหาด้านการเงินเยอะจริงๆค่ะ หาเงินมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอใช้ทำงานอะไรก็ไม่ค่อยรุ่งเหมือนสมัยก่อน ลองมาปรับดวงชะตาเล็กๆน้อยๆในการแก้เคล็ดทางด้านการงานการเงิน ว่าเคล็ดลับอะไรบ้างที่จะทำบุญแล้วช่วยส่งเสริมดวงสร้างความมั่นใจของคนเกิดในแต่ละวันนะคะ ว่าทำแล้วดวงชะตาจะดีขึ้นอย่างไรกันบ้างนะคะ คลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปฟังวิธีการเสริมดวงหรือปรับดวงชะตาของคนวันอาทิตย์นะคะ เรามาดูตำนาน เพราะว่าตำนานกล่าวขานเอาไว้ว่าอย่างไร มันส่งผลกระทบและเกี่ยวเนื่องกับดวงของเรา เช่นไรในปัจจุบันนะคะ คนวันอาทิตย์ตำนานโหราศาสตร์กล่าวเอาไว้ว่าพระอิศวรเป็นเจ้าได้สร้างพระอาทิตย์ขึ้น ต้องเอาราชสีห์6ตัวมาเป่าลงแล้วห่อด้วยผ้าสีแดง พรมด้วยน้ำอมฤตก็บังเกิดเป็นองค์พระสุริยทิพย์ เทพพยาธินกร ที่มีวรกายเป็นสีแดงทรงเครื่องทิพย์อาภรณ์แพรวพรายด้วยปัทมราชและมีทิพย์วิมานสีแดง ทรงบนบัลลังก์ราชสีห์เพราะฉะนั้นนะคะพระอาทิตย์จะมีราชสีห์เป็นพาหนะซึ่งสถิตอยู่ในอีสานทิศนะคะ ตามหลักการพยากรณ์เนี่ยการที่ตัวของพระอาทิตย์ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยราชไกสรหรือราชสีห์เนี่ยจึงมีอุปนิสัยดุร้ายเฉกเช่นเดียวกับราชสีห์กล่าวว่าราชสีห์มีนิสัยดุร้าย รักยศรักเกียรติรักศักดิ์ศรีรักความสวยงามมีความเจ้าชู้ ถือตัวถือทิฐินะคะ มีปัญญาไวไหวพริบดี เฉียบขาดโอบอ้อมอารี ใจคอกว้างขวาง กล้าได้กล้าเสีย ชอบอิสระมีมานะ ไม่ง้อใคร ไม่ง้องแงง ไม่งอแง แต่มักจะอาภัพหรือกำพร้านะคะ ทั้งนี้พระอาทิตย์เป็นเขยพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นสามีนางจันทร์ เป็นศัตรูกับพระอังคาร นะคะ ข้อสังเกตที่กล่าวมาเนี่ยถึงอุปนิสัยก็เพราะว่าเป็นธาตุไฟ หลักของธาตุไฟคือสีแดงเป็นสีประจำตัว เพราะฉะนั้นบางตำราที่กล่าวเอาไว้ว่าดวงดาวสำคัญนะคะดาวอาทิตย์เปรียบเหมือนพระราชา ดาวอื่นๆเปรียบเหมือนบริวารนะคะ โดยบริวารเหล่านั้นได้รับอำนาจจากพระอาทิตย์ทำให้เป็นดาวบาปประเคราะห์นะคะพระอาทิตย์ทรงราชสีห์เป็นพาหนะ สิทธิกริยะผู้ใดเกิดวันอาทิตย์หนึ่งเป็นอัตตะทายว่าผู้นั้นจะมีวาสนาเมื่อคลอดมีแต่พี่น้องมาประชุมกันมากมายเป็นคนเจรจาดีจะได้ดีเพราะตัวเองสองเป็นหินะทายว่าผู้นั้นได้ข้าวของมามีของรักมักเต็มมือนานไปมักเหือดหายนะคะสามเป็นธนังทายว่าผู้นั้นเก็บทรัพย์กับตัวไว้ไม่ค่อยอยู่มักจะมีคนมาคอยเบียดเบียนทำให้คนวันอาทิตย์เนี่ยมักเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ชอบช่วยเหลือคนรอบข้างนะคะสี่เป็นปิตาห้าเป็นมาตาทายว่าญาติพี่น้องข้างแม่สูงกว่าข้างพ่อหกเป็นโภคาทายว่าผู้นั้นมีข้าวของมักให้ผู้อื่นเก็บทรัพย์เจ็ดเป็นมัชฌิมาทายว่าผู้นั้นมิค่อยสนใจเรื่องหญิงแต่ ไฉนเอ่ยสุดท้ายบอกว่าไม่ค่อยสนใจเรื่องหญิงชอบการทหารแหละเพราะว่าเขาเป็นคนที่หนักแน่นในอุดมการณ์นะคะคนวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นส่วนมากรับราชการไปได้ไกลและโดดเด่นนะคะต่อมานะคะคนวันอาทิตย์สิทธิกริยะผู้ใดเกิดวันอาทิตย์คืออาทิตย์เป็นบริวารมักมีลูกมากเมียหลายแต่ว่าไปมักเชื่องช้า 2. จันทร์เป็นอายุเป็นคนที่เข้ากับพี่น้องมิใคร่ได้ 3. อังคารเป็นเดชมีเดชังเป็นราชสีห์ 4. พุธเป็นสีมีทรัพย์ดั่งมหาเศรษฐี 7 เป็นเสาเป็นมูลละเสมือนดั่งชูชก 5. เป็นพฤหัสเป็นอุตสาหะมีความรู้ยิ่งกว่าคนทั้งปวงย่อมเป็นครูคนได้ 8. เป็นราหูเป็นมนตรีมีค่าไทยย่อมว่าง่ายสอนง่ายศุกร์ 6เป็นศุกร์เป็นการกินีคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟเป็นคนในชาติวรรณะนักรบนะคะเจ้าพญามักเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมีจิตใจค่อนข้างเข้มแข็งมีความกล้าหาญเป็นคนที่มีความมักใหญ่ใฝ่สูงและเต็มไปด้วยความหวังคนวันอาทิตย์มักเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อคนรอบข้างมีอำนาจมีบารมียอมรับนับถือ จากคนรอบข้างและที่สำคัญนะคะ คนเกิดวันนี้มักเป็นคนที่มีเครดิตดีมากๆค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์มีบุคลิกค่อนข้างโดดเด่น เป็นคนที่องอาจ มีสง่าราศี เป็นคนที่รู้จักไว้ตัว มีความรักอิสรภาพฉลาดนะคะ คนเกิดวันนี้มักเป็นคนที่มีสติปัญญาดี เพราะฉะนั้นการเสริมดวงเสริมบารมี เป็นคนตรงไปตรงมาค่ะ คนวันอาทิตย์ควรทำบุญไหว้พระ กับวัดใกล้น้ำ เช่น วัดใดๆที่อยู่ใกล้น้ำจะทำให้จิตใจสงบร่มเย็น ลดความอีโก้ลงได้ค่อนข้างดีนะคะ กราบไหว้พระพุทธชินราชเพื่อขอพรเกี่ยวกับงานโปรเจกต์ใหญ่ๆ มักจะสำเร็จ คนวันอาทิตย์ที่ทำงานโปรเจกต์ใหญ่ อะไรก็ตามแต่ลองดูว่าขอพรกับพระพุทธชินราชแล้วจะสำเร็จช่วยเกื้อหนุนและเสริมดวงด้านงานได้อย่างดีนะคะ การเสริมดวงด้านอื่นๆ ควรมีรูปปั้นพญาครุฑหรือรูปสิงห์ราชสีห์เชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงให้มีเดชมีอำนาจชนะหมู่มารหรือหาพญาครุฑมาห้อยคอจะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองขึ้นนะคะ อัญมณีเสริมราศีได้แก่หินสีแดง อะไรก็ตามที่เป็นสีแดงทับทิมนะคะ จะช่วยเสริมดวงคนวันอาทิตย์ได้ดี เทพบูชาเสริมดวงคือพระปราง ถวายเนตรพระแก้วมรกตเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 พระแม่อุมาเทวี พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ การถวายเครื่องสักการะเสริมดวงฉัตรคู่ข้าวตอกดอกไม้กุหลาบสีแดงสีชมพูต่างๆ ช่วยได้ในการขึ้นหิ้งบูชาก็ดีเช่นกันนะคะ การทำบุญเสริมดวงในด้านของการปล่อยสัตว์ ควรปล่อยสัตว์ในช่วงเวลาข้างขึ้น ขึ้น 5 ค่ำ 15 ค่ำนะคะ ปล่อยตามกำลังวัน กำลังวันของคนวันอาทิตย์คือ 6 นะคะ 6 ตัว เชื่อว่าการปล่อยจะทำให้ทุกโศกเบาบางลงนะคะ แม่น้ำทำให้จิตใจเย็นสงบขึ้นคลายทุกข์ได้ดีนะคะ ต้นไม้ที่จะช่วยเสริมดวงคือต้นมะพร้าวของคนวันอาทิตย์นะคะ ว่านมหาลาภ ขิงข่าก็ปลูกได้ การถวายน้ำปานะ การทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์เสริมกำลังด้านการเงิน ควรทำอย่างน้อยเดือนละครั้ง ควรใส่บาตรหรือถวายพระด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะและทำบุญเสริมด้วยสิ่งของที่เป็นตัวแทนของดาวอาทิตย์คือดาวอาทิตย์คือแสงสว่าง อะไรอ่อน1ลูกแล้วก็ไข่ต้ม6ฟองจะช่วยหนุนนำชีวิตเราให้ดีขึ้นนะคะทางด้านการงานและการเงิน นี่เป็นวิธีการแก้เคล็ดนะคะของคนวันอาทิตย์ลองไปปรับหรือว่าประยุกต์ใช้ได้นะคะ สิ่งต่างๆมันจะค่อยจากหนักเป็นเบาอะค่ะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ